รายงานครับว่าตรวจพบเด็กเกือบ 68,000 คนติดเชื้อโควิด -19 ในสหรัฐในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ข้อมูลสิ้นสุดนะวันที่ 7 กรกฎาคมโดยนับตั้งแต่โรคติดต่อโควิด -19 ระบาดในประเทศ พบเด็กติดเชื้อแล้วกว่า 13,800,000 คน ซึ่งเกือบ 295,000 คนเป็นผู้ติดเชื้อที่ตรวจพบในช่วง 4 สัปดาห์ที่ผ่านมา และกว่า 5,900,000 คนเป็นผู้ติดเชื้อในปีนี้ โดยในจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 สะสมทั้งหมดในสหรัฐเป็นผู้ติดเชื้อเด็กร้อยละ 18.7 รายงานยังระบุด้วยนะครับว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องเก็บรวบรวมข้อมูลจำเพาะเกี่ยวกับอายุที่มากขึ้น เพื่อประเมินความรุนแรงของโรคที่สัมพันธ์กับเชื้อกลายพันธุ์ใหม่ รวมถึงผลกระทบระยะยาวที่อาจจะเกิดขึ้นในเด็กด้วย ส่วนสถานการณ์ในญี่ปุ่นครับ การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศน่าเป็นห่วงอีก ครั้งหนึ่งนะฮะ โดยญี่ปุ่นมีการเผยแพร่ข้อมูลล่าสุดเมื่อเวลา 21:50 น.ของเมื่อคืนที่ผ่านมา กระทรวงสาธารณสุขได้รายงานยอดติดเชื้อโควิดรายใหม่จำนวน 94,493 คนในช่วง 24 ชั่วโมง นับเป็นครั้งแรกที่มีผู้ติดเชื้อเกือบแตะ 100,000 คนในการระบาดระลอกที่ 7 นับตั้งแต่ 3 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ขณะเดียวกันมีผู้ได้รับวัคซีนกระตุ้นเข็ม 3 แล้วร้อยละ 62.2 ตัวเลขติดเชื้อที่เริ่มที่จะเพิ่มสูงขึ้นส่งผลให้หลายหน่วยงานที่จัดงานเทศกาลและกิจกรรมในฤดูร้อน เริ่มประกาศยกเลิกการจัดงานครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดด้วย ส่วนที่เกาหลีใต้ครับพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายวันพุ่งขึ้นเกิน 40,000 คนเป็นครั้งแรกในรอบ 2 เดือนทำให้รัฐบาลออกมาเตือนถึงความเป็นไปได้ที่ผู้ติดโควิดจะพุ่งขึ้น 5 เท่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าครับ โดยนายกรัฐมนตรีฮันด็อกซูเปิดเผยในที่ประชุมรับมือโควิดครับว่าการติดเชื้อรายวันจะพุ่งมากถึงประมาณ 200,000 คน ระหว่างกลางเดือนสิงหาคมจนถึงปลายเดือนกันยายน ขณะที่รายงานตัวเลขเมื่อวานนี้มีผู้ติดเชื้อโควิดอยู่ที่ประมาณ 40,266 คนครับก็ยังคงเฝ้าระวังกลัวว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยจะกลับมาอยู่ที่หลักแสนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เกาหลีใต้ก็ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควร โดยนายกรัฐมนตรีฮันยังระบุว่าผู้ที่มีอายุ 50 ปีและผู้ที่มีโรคประจำตัวจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่ 2 นะครับหลังจากมีแต่ผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปที่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นครั้งที่ 2 และทุกวันนี้คนฉีดวัคซีนเข็มที่ 4 เนี่ยนะครับมีอัตราแค่ร้อยละ 32 นั่นเองครับคือเทียบเท่ากันนะเข็มกระตุ้นครั้งที่2เนี่ยก็คือเข็มที่ 4 นั่นเองนะครับเหมือนบ้านเราอะบ้านเรานี่คือพื้นฐานอยู่ 1 กับ 2 เข็มกระตุ้นครั้งที่ 1 ก็คือเข็ม 3 เข็มกระตุ้นครั้งที่ 2 ก็คือเข็ม 4 นั่นเอง เมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับเกาหลีใต้ยุติมาตรการควบคุมรวมถึงยกเลิกการสวมหน้ากากอนามัยในที่โล่งแจ้งเนื่องจากว่าผู้ติดเชื้อชะลอตัวหลังเคยพุ่งจุดสูงสุดวันละกว่าประมาณ 600,000 คนเมื่อช่วงกลางเดือนมีนาคมและรัฐบาลก็ยังไม่มีแผนที่จะกลับมาใช้มาตรการควบคุมแต่ไม่ปฏิเสธหากสถานการณ์โควิดกลับมาวิกฤตหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูที่องค์การอนามัยโลกบ้าง